เวลา16นาฬิกา10นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รงังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธาน,นีทรงเปิดอาคารกิติยาคารซึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้พัฒนาอาคารสถานที่และลักษณะทางกายภาพเพื่อให้เป็นศูนย์กลางด้านการศึกษา โดยมีนโยบายในการสร้างอาคารบรรยายรวมและหอประชุมใหญ่จึงได้ปรับปรุงอาคารยิมเนเซียมสองเป็นอาคารกิติยาคารโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชระกิติยาภานาเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณนีสิริพัฒมหาวชราราชธิดาได้พระราชทานนามว่าอาคารกิติยาคาร สำหรับอาคารแห่งนี้จัดสร้างขึ้นจากสองแนวคิดหลักคือความยั่งยืนและความยุติธรรมความสูงสีชั้นประกอบด้วยส่วนต่างๆอาทิพื้นที่ภายในอาคารบริเวณด้านหน้าทางเข้าหลักจกะแสดงนิทรศการถาวรเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพรชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสา,ารีนีสิริพัฒมหาวชราราชธิดาในฐานะทรงเป็นสิทธิ์เก่าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หอประชุมใหญ่ขนาด3,500ที่นั่งหอดนตรีขนาด180ที่นั่งห้องจัดเลี้ยงอเนกประสงค์ขนาด180ที่นั่งห้องประชุมสัมมนาขนาด40ถึง45ที่นั่งและห้อง Active Learning นอกจากนี้ยังได้ก่อสร้างอาคารใหม่ต่อเนื่องจากอาคารหอประชุมใหญ่ความสูง3ชั้นสำหรับใช้เป็นโรงละครของ,ของคณะศิลปกรรมศาสตร์และลานกิจกรรมของนักศึกษา ในการนี้ทอดพระเนตรนิทัศกาลธรรมประภาเป็นนิทัศกาลถาวรเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพรชรกิติยาภานาเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัฒมหาวัชราราชธิดามีเนื้อหาเกี่ยวกับการทรงงานด้านการยุติธรรมการช่วยเหลือผู้ต้องหาให้เข้าถึงหลักนิติธรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอดีตผู้ต้องขังหญิงโครงการกำลังใจในพระดำริเพื่อให้โอกาสแก่ผู้ได้โอกาสนอกจากนี้ยัง จัดแสดงกิจกรรมเมื่อครั้งทรงศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมอาคารกิติยาคารในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา2564โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราลาโชวทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าและพระราชดีมีความยินดีที่ได้มามอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันนี้ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ทรงคุณวุฒิและบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จความเป็นบัณฑิตนั้นนับว่า เป็นเกียรติอย่างสูงควรที่จะรักษาได้เชิดชูไว้ด้วยดีการที่จะรักษาเกียรติแห่งความเป็นบัณฑิตไว้ให้ได้คงไม่มีวิธีใดที่ดีไปกว่าการนำความรู้ความสามารถคุณธรรมความดีและคุณสมบัติทั้งปวงที่มีอยู่ไปใช้ในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ และความเจริญก้าวหน้าให้แก่ตนเองแก่ส่วนรวมและชาติบ้านเมืองจึงขอให้บัณฑิตทุกคนเห็นคุณค่าแห่งความเป็นบัณฑิตของตนและตั้งใจปฏิบัติการทุกอย่างให้สมกับคุณค่าและเกียรติทั้งนั้นเสมอไปข้าพเจ้าขอมอบปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิต ขอมาหาวิทยาลัยแห่งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขออำวยพรให้ทุกคนประสบความสุขพร้อมทั้งความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ภายหลังพระราชทานพระบรมราชโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาเคมีแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัลลักษณ์อัคาราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรัชติยราชนารีซึ่งสภามาหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีมติถวายด้วยประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถด้านการวิจัยทางเคมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก,การแพทย์โดยทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภร ตลอดจนทรงก่อตั้งศูนย์ไซโครตอนและเพสแกนแห่งชาติโรงพยาบาลจุฬาภร์เพื่อเป็นศูนย์กลางตรวจวิจัยโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคระบบประสาทและสมองด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยแก่ราษฎรรวมทั้งก่อตั้งสถาบันการศึกษาเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพด้านวิทยาศาสาตร์ของเยาวชนเพื่อสร้างบัณฑิตและบุคลากรด้านการแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญมีจิตอาสาพร้อมบริการสังคม รวมทั้งถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาการเรียนรู้แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วย จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์แก anyway ่ผู้ทรงคุณวุฒิ6คนแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยนวัตกรรมคณะเศรษฐศาสตร์วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาลัยสหวิทยาการคณะพยาบาลศาสตร์คณะรัฐศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์ วิทยายลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรและสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรรวม2067คนมหาวิทยายลัยธรรมาศาสตร์มุ่งสู่วิสัยทัศน์ในการเป็นมหาวิทยายลัยระดับโลกเพื่อประชาชนอันหมายถึงการเป็นสถาบันวิชาการที่จัดการเรียนการสอนสร้างงานวิจัยและนวัตกรรมรวมทั้งให้บริการวิชาการและบริการสุขภาพเพื่อประโยชน์ของประชาชนด้วยคุณภาพสูงในระดับสากล